สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธันยพร ณ น่าน และสมาชิกอีกสองคน นางสาวปาริชาต ใจพลแสน และนางสาวมาลาวดี ฐิดาภารุ่งเรือง พวกเรามาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเชียงรายค่ะ วันนี้จะมานำเสนอโครงงานในหัวข้อ Video Presentation เรื่อง ผลของอุณหภูมิ ภาชนะบรรจุ และสภาวะการเก็บรักษาต่อคุณภาพของต้นอ่อนทานตะวันค่ะ
ในปัจจุบันผู้บริโภคให้ความใส่ใจในการบริโภคอาหารเพื่อสุขภาพมากขึ้น การบริโภคต้นอ่อนของพืชจึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้นอ่อนพืชให้คุณค่าทางโภชนาการสูงกว่าเมล็ดพืช ซึ่งต้นอ่อนทานตะวันนับเป็นต้นอ่อนของพืชที่ได้รับความนิยมอย่างมาก เพราะเป็นพืชที่ปลูกได้ง่ายและใช้เวลาน้อยในการเจริญเติบโต เนื่องจากอุดมไปด้วยคุณค่าทางโภชนาการและสารพฤกษเคมี เช่น สารในกลุ่มฟีนอลิก วิตามิน และสารสีต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สารที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งมีบทบาทสำคัญต่อการดูแลสุขภาพ และการป้องกันโรคได้ ซึ่งโดยทั่วไปในการบรรจุต้นอ่อนทานตะวัน เพื่อที่จะจำหน่ายจะบรรจุอยู่ในถุงพลาสติกปกติ ซึ่งมีอัตราการซึมผ่านก๊าซและไอน้ำสูง ทำให้มีก๊าซออกซิเจนซึมผ่านเข้ามามากเพียงพอที่จะทำให้ผลิตผลใช้หายใจ ส่วนก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และน้ำที่ได้จากกระบวนการหายใจ ก็สามารถซึมออกมาได้มากเช่นกัน ทำให้ผลิตผลมีอัตราการหายใจมากขึ้น ซึ่งการหายใจของผลิตผลหลังการเก็บเกี่ยวนั้น เป็นสาเหตุสำคัญที่จะทำให้ผลิตผลเกิดการสูญเสียน้ำหนัก และการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ทำให้ต้นอ่อนทานตะวันเหี่ยว และมีการผลิตเอทิลีนมากขึ้น ซึ่งเอทิลีนจะไปเร่งให้มีอัตราการหายใจมากขึ้น มีการเกิดเมตาบอลิซึมของการผลิตเพิ่มขึ้น ทำให้ต้นอ่อนทานตะวันมีอายุการเก็บรักษาและการวางจำหน่ายสั้น ดังนั้นผู้จัดทำจึงได้คิดหาวิธีที่จะรักษาคุณภาพต้นอ่อนทานตะวัน เพื่อเปรียบเทียบหาอุณหภูมิที่เหมาะสมและชนิดของถุงพลาสติก ที่จะจำกัดปริมาณก๊าซออกซิเจน ให้ซึมผ่านเข้ามาได้น้อย และสามารถยืดอายุการเก็บรักษาต้นอ่อนทานตะวันให้ได้นาน และยังคงความสดและคุณค่าทางโภชนาการให้ได้มากที่สุดค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนการดำเนินงานนะคะ ขั้นตอนการเก็บรักษาค่ะ หนึ่งนะคะนำต้นอ่อนทานตะวันที่ล้างเสร็จแล้วนะคะนำมาแยกเป็นกองค่ะ กองละ สองร้อยห้าสิบ กรัม เก้า กองค่ะ สองนะคะนำต้นอ่อนทานตะวันที่แยกไว้นะคะ ใส่ถุงพลาสติกชนิดโพลีเอทิลีนค่ะ ที่มีความหนาแน่นต่ำ ความความหนาแน่นปานกลางค่ะ และความหนาแน่นสูงค่ะ แบ่งต้นอ่อนทานตะวันค่ะ เป็นเซตค่ะ โดยแต่ละเซตนะคะจะประกอบด้วยต้นอ่อนทานตะวันที่ใส่ไปในถุงพลาสติกชนิดโพลีเอทิลีนค่ะ ที่มีความหนาแน่นต่ำนะคะ ความหนาแน่นปานกลางค่ะ และความหนาแน่นสูงค่ะ อย่างละหนึ่งชุดนะคะ จะได้ทั้งหมดสามเซตค่ะนำต้นอ่อนทานตะวันในแต่ละเซตนะคะ ไปแช่ในช่องอุณหภูมิที่มีอุณหภูมิ แป ยี่สิบหก และก็ สามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ การบันทึกผลนะคะ ตรวจสอบอัตราการปิดเปิดของปากใบค่ะ โดยการใช้กล้องจุลทรรศน์และให้คะแนนการปิดเปิดของปากใบโดยการ ให้ใช้การปิดเปิดของปากใบก่อนการทดลองเป็นเกณฑ์วัดค่ะสรุปและอธิบายผลการทดลองค่ะ สามจุดหนึ่ง ค่ะนำผลการทดลองนะคะที่ได้มาสรุปผล และหาตัวเลือกที่ดีที่สุดในการเก็บรักษาต้นอ่อนทานตะวันค่ะ สามจุดสอง นะคะ อภิปรายผลการทดลองค่ะ
จากตารางที่ หนึ่ง พบว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ปากใบมีลักษณะเปิดมาก หนึ่ง ถุง เปิดปานกลาง สี่ ถุง เปิดน้อย สอง ถุง และปากใบปิด สอง ถุง โดยส่วนใหญ่ปากใบจะเปิดในอุณหภูมิที่ ยี่สิบหก และ สามสิบ องศาเซลเซียส และในวันที่ สอง มีนาคมพบว่า ปากใบมีลักษณะเปิดมากที่สุด หนึ่ง ถุง เปิดมาก หนึ่ง ถุง เปิดปานกลาง หนึ่ง ถุง และปากใบปิด หก ถุง โดยปากใบจะเปิดมากในอุณหภูมิที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ตารางที่ สอง พบว่า ในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ลักษณะภายนอกไม่มีการเปลี่ยนแปลงมาก โดยมีความเหี่ยวเล็กน้อยที่อุณหภูมิ ยี่สิบหก องศา และ สามสิบ องศาเซลเซียส และในวันที่ สอง มีนาคม พบว่าในอุณหภูมิที่ ยี่สิบหก และ สามสิบ องศาเซลเซียส มีการเปลี่ยนแปลงมาก และในอุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียส มีความเหี่ยวเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อย จากการศึกษาลักษณะของปากใบด้วยกล้องจุลทรรศน์กำลังขยายที่ สี่ร้อย เท่า และคะแนนการเหี่ยวของต้นอ่อนทานตะวัน ซึ่งพบว่าต้นอ่อนทานตะวันสามารถเก็บไว้ได้ เจ็ดถึงสิบ วัน ภายใต้สภาวะ แปด องศาเซลเซียส และบรรจุในถุงพลาสติกโพลีเอทิลีนที่มีความหนาแน่นสูง
การนำเสนอจบลงแล้ว ขอขอบคุณทุกท่านที่ตั้งใจรับชมและรับฟังนะคะ Thank you for your attention.